ง่ายเกินไป ความมักง่ายเกินไป ดูเหมือนจะไม่ค่อยดี เพราะมีแต่ทางเสีย อย่างน้อยก็ทำให้คนอื่นเขารังเกียจ โดยเฉพาะตัวเราเองนั่นแหละเป็นผู้เสีย เพราะฉะนั้นจึงมีคำโบราณกล่าวไว้ว่า การทำอะไรง่ายเกินไป ก็ไม่ค่อยดี ตอนต้นแม้มันจะยาก ก็สู้ทนเอาก่อน เพราะจะสะดวกสบายในตอนหลัง ตอนต้นสู้ทนทุกข์จะสุขเมื่อตอนปลาย ตอนต้นชอบสบายจะร้ายเมื่อปลายมือ ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้ ก็เป็นคติธรรมเตือนใจ ไม่ควรทำอะไรมักง่ายเกินไป มันจะกลายเป็นยากนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ฝากพระคาถา มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบทนี้ไว้ เป็นที่พึ่งเข้าเมื่อเราจน หมดหนทาง คนเกลียดคนชังจงใช้เอาเถิดประเสริฐนักแหล ว่านโมสามจบส่องคาถาว่า กุกุชารี ปุริโสอิทธิโยมานัง เอหิจิตตัง ปียังมะมะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานี ทายินดียะเอ็นดูนะชาริติจะภักสะนะมะพะทะ แค่นี้ก็จะเห็นผล ด้วยการเสกแป้งเสกน้ำหอม ภาวนาลูบผมออกไปเถิด ให้ภาวนาได้จิตจบ จะเป็นของดีติดตัว ดีนักแหล